สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนนี้น่ารู้จัก EP ที่ 5
EP ที่ 5ค่ะ <laughs> อยากรู้จักจริงไหมเนี่ย
<laughs> แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ทุกคนเป็นพี่ปอนะครับเป็นเพื่อนของเมืองเองเพื่อนจากที่บริษัทเก่านะเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับเขากันนะครับ
อืม
สวัสดีครับพี่ปอสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปอพี่เป็นคนจังหวัดไหนอะพี่เกิดที่ไหน
ก็เป็นคนปากช่องนะคะ แต่ว่ามาเรียนอยู่ที่รังสิต ใช่ พี่จบจากม.รังสิต
แล้วที่เขาใหญ่เนี่ยมีที่เที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรน่าเที่ยวแนะนำไหมร้านอาหารอร่อย
เอาจริงๆนะ คนในพื้นที่ยังไม่ค่อยเที่ยวหรอก จะเป็นคนนอกพื้นที่มามากกว่า แต่ถ้าถามว่ามี unseen อะไรที่มันแบบ แจ๋วเลยก็คืออาจจะเป็นแบบ ธรรมชาติหรือว่าคาเฟ่
ๆแล้วช่วงวัยเด็กนี่พี่เรียนที่ไหนนะ
เอาตั้งแต่อนุบาลเลยปะ
ได้ครับพี่จัดมาเลย
<laughs> ก็ถ้าเป็นแบบช่วง ตั้งแต่เด็กอะจริงๆพี่อยู่กรุงเทพ
อืม
ใช่แล้วก็ค่อยกลับไปตอนประมาณป .4 ป .4 ป
อืม
.5 ประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ปากช่องประมาณสัก3-4 ปีแล้วก็กลับมากรุงเทพอีกมีความสัมพันธ์กับกรุงเทพมากกว่าเขาใหญ่
แล้วเหตุการณ์ที่น่าประทับใจที่สุดในวัยเรียนเหตุการณ์มันๆที่จำไม่ลืมคืออะไรครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆพี่เป็นคนเรียบร้อยพี่ไม่มี
ผมเชื่อผมเชื่อ
อะไรเลย <laughs> พี่ไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนคือฉันไม่มีวีรกรรมวัยเด็กหรืออะไรก็อาจจะมี แค่แบบ สวดมนต์เป็นภาษาต่างดาวอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
สวดว่าไงครับสวดว่าไงช่วงมหาลัยเป็นยังไงบ้างครับพี่เข้าเรียนคณะไหนสาขาไหนเพราะอะไรครับ
พี่นะคะจบจากมหาลัยรังสิต
อืม
คณะการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ
อืม
ก็จะอยู่ชั้น11ตึกสูงเหมือนกับเมืองแต่ว่าอยู่คนละชั้น
อืมครับชั้นเดียวกัน
ใช่ แต่ไม่รู้ค่ะไม่เคยเจอกันงงมาก เออ
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คณะนี้ครับ
พี่คิดว่าสาขาเนี้ยมันกว้าง
อืม
เหมือนกับว่า พอจริงๆแล้วความชอบของเราอ่ะมันอาจจะไม่ใช่อยากจะเรียนสาขานี้เลยแต่เพียงแค่ว่า
อืมอืม
พอขึ้นต้นด้วยการท่องเที่ยวและการบริการปุ๊บมันมีทั้งหลายศาสตร์เลยก็คือว่าเป็นทั้งศาสตร์ โรงแรมทั้งศาสตร์เรือทั้งศาสตร์เครื่องบินทั้งศาสตร์อะไรมันเหมือนมีครบอะค่ะ
อืม
ก็คือ เป็นการบริการแบบที่สังคมต้องการอะเนาะ
อืมครับ
<laughs> ใช่พี่ก็เลยเลือกเรียนแต่ถ้าความชอบจริงๆอ่ะอาจจะชอบพวกแบบเรียนดีไซน์อะไรอย่างนี้
แล้วปัจจุบันมีประกอบอาชีพอะไรอยู่
ซึ่งไม่ได้ตรงสายเลยค่ะเป็นเลขาค่ะเลขาอยู่สนามกอล์ฟค่ะ
สนุกไหมครับพี่กับงานที่ทำปัจจุบันนี้สนุกไหม
พี่ว่าสนุกนะเพราะว่าออกไปปฏิบัติงานข้างนอกแล้วก็
อืม
เหมือนคอย support เจ้านายแหละ
ถ้าคนที่เขาอยากประกอบอาชีพเลขาเนี่ยคุณสมบัติของอาชีพเลขาต้องมีอะไรบ้างครับ
อือฮึ หนึ่งเลยพี่ว่าต้องโสด เพราะว่า
อืม
มันต้องแบบ เดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็ไปกับเจ้านายตัวติดเจ้านายหรือว่าจะเป็นแบบ การ support คนอื่นๆน่ะที่ไม่ใช่แค่เจ้านายตัวเองอ่ะอาจจะเป็นระดับสูงกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีความคล่องตัวสูงมากแล้วก็เป็นคนที่ลุย
อืม
ใช่ห้ามแบบ เอ้ยออกไปข้างนอกแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจ้านายคุณออกไปแล้ว
อืม
คุณก็ต้องออกไปตามเจ้านาย
ครับ
ก็เหมือนการบริการเหมือนกันแหละ แต่ว่าเป็นการบริการแบบระดับสูงประมาณนี้เออ
ครับ บอกข้อดีข้อเสียของตัวเองให้ฟังหน่อยครับพี่
ข้อดีเหรอข้อดีอาจจะเป็นคนแบบคนง่ายๆนะคนชิวๆค่ะยังไงก็ได้
ใช่ ครับ
ถ้าข้อเสียก็จะเป็นแบบว่า เก็บตัวเป็นบางครั้งค่ะจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร
แล้วงานอดิเรกพี่นี่พี่ชอบทำอะไรครับ
งานอดิเรกก็จะเป็นพวก เล่นกีฬามากกว่าพี่ชอบเล่นกีฬา
กีฬาอะไรครับพี่
วอลเลย์บอลค่ะ
ก็ทุกคนคำถามตอนวันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมอยากจะถามพี่ปอนะครับเพราะว่าพี่ปอเนี่ยปัจจุบันก็ได้มีลูกสาวแล้วเนาะ
อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ผมอยากจะถามพี่ว่าเฮ้ยแล้วเราต้องเตรียมพร้อมอะไรก่อนที่จะมีลูกครับพี่
ใช่ คนเราอ่ะมันเขามักจะบอกว่ามีลูกเมื่อพร้อมถูกไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่
อืม อืม
ซึ่งเวลามันก็จะผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราแบบ ลืมคิดมาคิดว่า ถ้าเกิดว่าเรามีลูกเร็ว เราก็ได้ศึกษาคนคนหนึ่ง ที่มันแบบว่า ออกเป็นผลผลิตจากเราจริงๆอะค่ะ
อืม
ถามว่าการมีลูกอะมันแย่ไหมหรือมันดีไหมมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียหนึ่งเราอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองแล้วก็เวลาที่จะออกมาเจอเพื่อนหรือจะออกมา นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย hang out ก็จะไม่ได้ทำไม่ได้เหมือนมีบ่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรากลับมานั่งย้อนดูก็คือว่า ลูกเนี่ยเป็นเหมือน safe zone เหมือนกันนะ
อืม
กับลูกอ่ะก็คือเขารักเราด้วยใจจริงๆค่ะ พี่สัมผัสได้ตรงนี้ว่าเขาก็มีแค่เราเราก็มีแค่เขาอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นการแบบว่าฮีลใจอย่างหนึ่งที่ การมีลูก มันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
อย่าไปกลัวอย่าไปอะไรประมาณนั้นค่ะ
แล้วคุณสมบัติของการเป็นแม่คนเนี่ยมีอะไรบ้างครับสำหรับพี่
อือฮึ <laughs> คุณสมบัติไม่มี <laughs> พี่ส่วนตัวพี่ไม่มีแต่ว่าการที่มันต้องมีก็คือให้เวลากับเขาต้องแบ่งเวลาของเรา จากที่เราเคยอยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ยต้องเอาไปให้เขาให้หมด
อืม
มันก็เลยแบบว่าคุณสมบัติพี่ว่า ก็คือเวลาเนี้ยแหละ
อืม
ที่จะต้องมีให้เขาจริงๆ
เราจะเลี้ยงลูกของเราให้เป็นคนดีให้เรียนหนังสือเก่งได้ยังไงครับพี่
ทำแบบนี้ดีกว่าไหมเลือกเรียนแบบนี้มันคือพยายามที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจ
อืม
ว่า เลือกอันไหนมันดีกับเราและอันไหนที่ทำแล้วมันไม่ดีต่อตัวเรา พยายามที่จะเอาตัวเราอ่ะเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาลูกอ่ะมันจะเป็นยังไงมันก็อยู่ที่พ่อแม่เนาะ
ครับ
เอาจริงๆเขาดูที่พ่อแม่นะดูพ่อแม่แล้วเป็นตัวอย่างที่ดีลูกก็จะไปในทางที่ดี
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเขาก็จะไป ในทาง ของเขาอ่ะ
อืม
เขาเลือกได้เขาเลือกได้ตั้งแต่เด็กแล้วนะจริงๆอ่ะอย่าบอกว่าเด็กไม่รู้เรื่องจริงๆเด็กเด็กรู้เรื่องมากๆเขาจะรู้ว่าอะไรดีไม่ดีใช่ เขารู้มาตั้งแต่เด็กแล้ว มันไม่อยู่ที่การสอนหรอก <laughs> จริงๆเราต้องเอาตัวเราเข้าไปอยู่กับเขาใช่ จะได้รู้ว่าเขาอะ ต้องการอะไร
อืมครับ
อือฮึ
แล้วนิยามของคำว่าความสุขสำหรับพี่ปอคืออะไรครับ
ณตอนนี้คือลูกเราก็ไม่รู้จะหาความสุขจากไหนนอกจากเขาไง
แล้วนิยามของคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตสำหรับพี่ปอคืออะไรครับ
นะคะ ตั้งความหวังไว้ที่ลูกก็คือถ้าพี่เลี้ยงลูกได้ดีแล้วลูกเป็นคนดีถือว่าพี่สำเร็จแล้ว
อืม สุดท้ายอยากจะให้พี่ให้กำลังใจกับคนดูหน่อยครับที่เขากำลังสู้ชีวิตอยู่ที่เขาลำบากที่เขากำลังหาเงินที่เขากำลังเหนื่อยอยู่อยากให้พี่ให้กำลังใจเขาหน่อยครับ
ค่ะ ทุกอย่างนะคะมันมีทางออกเสมอก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งอะไรบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบว่าเหนื่อยบ้างแต่เราก็พยายามทำไปเถอะ <laughs> ทำโดยที่ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงด้วยซ้ำแต่เราก็ยังต้องทำเพื่อคนที่อยู่ด้านหลังให้เขาได้มีความสุขอะค่ะต่อไปใช่พยายามสู้ๆกับชีวิตนะคะอย่าท้อทุกคนอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาได้นะคะถ้าอยากให้ใครมาออกหรืออยาก ถามเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเมืองนี่คอมเมนต์มาได้เลย
<laughs> อันนี้เป็นเสื้อช่องนักบินทำคอนเทนต์นะครับที่จะมอบให้กับพี่ปอนะครับอันนี้
ฝาก support น้องด้วยนะคะพอดีว่าน้องเนี่ย เป็นคนที่เก่งมาก
ตามช่องนักบินทำคอนเทนต์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
ครับ